ขณะนี้เดินทางบนมอเตอร์เวย์นะฮะ จะไปสู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ จะมีอาหารริมทางอยู่นะครับ ตรงทางไปวังน้อยอ่ะ จะเป็นพวกเนื้อย่างหมูย่างนะครับ จะจอดอยู่ข้างทางอ่ะเป็นมอเตอร์ไซค์อ่ะนะ เดี๋ยววันนี้จะลองชิมดูนะครับ ก็เป็นอาหารง่ายๆครับ ผมก็เป็นคนอะไรง่ายๆนะ เดินทางบางทีก็ ต้องเร่งรีบอะไรอย่างเงี้ย ก็จะซื้อ อาหารอย่างเงี้ยง่ายๆกินนะครับ ราคาถูกด้วยครับ ก็อิ่มเหมือนกันนะครับ <laughs> เรื่องของเรื่องคือมันราคาถูกกันแหละครับ <laughs> ตังค์ไม่เยอะนะ ก็กินแบบเนี้ยนะ สบายๆครับ ระหว่างเดินทางนะครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวไปถึงแล้ว เดี๋ยวจะ ลงลงไปซื้อนะ จะแวะไปซื้อครับ จอดริมทางเลยครับ มีหลายอย่างนะ มีทั้งเนื้อและหมูนะ บางร้านก็จะมีหม่ำนะ บางร้านก็มีแหนมด้วยนะ เป็น แบบอีสานน่ะนะครับ นี่ครับ จะมีร้านอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ นี่ ร้านหมูย่างเนื้อย่างนี่ครับเนี่ยริมทางอย่างเงี้ยครับ จะหาลองแวะจอดสักร้านครับ เอาร้านนี้แล้วกันครับ ร้านอาหารข้างทาง เอาลองจอดกันนะครับ อย่างก็มียาวไปนู่นแหละ
เอาหมูแล้วเนื้อครับ
อ้าวมีเนื้อบ่
มีครับ
มีเนื้อกับหมู
ครับ
พ่วงเท่าใดครับนี่
ก้อนละสิบ
ฮะ
ก้อนละเจ็ดบาท
เจ็ด พ่วงเท่าใดก่อน
ก้อนละสิบ
คนละสิบบาทอ๋ออันนี้ยังนี่
อันนี้หมู
นี่หมูเตี๋ยอ่ามีอย่างแน่เนี่ยมี
ฟรีหรอครับ ขายไปเรื่อย
ขายดีปะ
รอขายไปเรื่อย
เตี๋ย
เป็นบางมือกัน
มาแต่ใดครับนี่
ผมนี่ อยู่บนครับ
เปรี้ยวบนอ๋อ เอาเอาเนื้อเอาเนื้อ หาพ่วงเหรอ
เอาหมูเท่าไหร่
หาพ่วงเนื้อด้า
ครับ
อันนี้ยังนี่มัมเตี๋ย นี่ยังนี่
อันนี้มัมเนื้อ
มัมเนื้ออันนี้
อันนี้ส้มเนื้อครับ อันนี้แจ่วบองปลาร้า
อ๋อ อ๋อหม่ำเท่าไหร่ครับ
อันละสี่สิบ
อันนี้สี่สิบ
ครับ
หม่ำแท้ๆได้เห็นบ่เนี่ย
ครับมัมมีมีข้างในมีแต่เนื้อล้วนๆ
เตี๋ย เอาเอาหม่ำอันนึงครับ
ครับ เอาหมูเท่าไหร่ครับ
สุกไปนี่
ถูกแล้ว
โอ้หมูหน่อยครับโอ้หมูมั่น นี่นี่นี่เอามันมันเนี่ย
รอด
สองสองพ่อ เป็นเท่าไหร่ครับเนี่ย
ข้าวเหนียวเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเจ็ดสิบ
เก้าเก้าสิบ
สี่สิบร้อย
เก้าสิบแล้วครับ
เท่าไหร่แล้ว
เก้าสิบ นี่สี่สิบเจ็ดสิบ
อะไรก็ อันนี้จะจะพ่วงเนี่ย
อ่าครับ
หาพ่วงพ่วงละสิบบาท
ครับ
หาสิบอันนี้เท่าไหร่
นี่สี่สิบ
ที่สิบก็เป็นเก้าสิบ
เก้าสิบ
ร้อยสิบ
ร้อยสิบ
เออร้อยสิบแล้วข้าวเหนียวข้าวเหนียว ห่อใหญ่ใหญ่ปานใดเนี่ย
ของละห้าบาท
อ่าข้าวเหนียวสองห่อ นี่ครับนี่ครับลองเบิ้งลองเบิ้งมาเนี่ย
ว่าครับ
โอ้ยเจอคนอีสานน้ำกันบาทเนี่ย อ่าครับ เอาเอาเอาสมมาก็ได้นะสมอะไรเนี่ย
อันละสิบ
เอามาสมอันนึง อ่าฟอนหกสิบป่ะเนี่ย
ครับ
นี่ครับอืม
ก็คงแซ่บแล้วครับ
ครับเรียบร้อยนะครับซื้อมาเรียบร้อยนะครับ ก็มีข้าวเหนียวผมซื้อมาสองห่อนะครับแล้วก็เป็น เนื้อแล้วก็หมูแล้วก็มีหม่ำด้วยนะมีหม่ำ เดี๋ยวไปกินนะฮะ ลองดูครับ ที่จริงเราก็เคยแวะซื้อแหละนะเป็นร้านข้างทางนะของชาวบ้าน ของชาวบ้านที่เขาก็ส่วนมากเป็นคนอีสานแหละนะเขาก็ทำมาหากินนะครับเนี่ย พวกรถบรรทุกอะไรก็จะจอดซื้อนะเพราะมันง่ายแล้วก็สะดวกราคาถูกด้วย ไปแล้วครับเนี่ยฮะ นี่คือเส้นทางไปวังน้อยนะครับ เนี่ยก็จะมีหลายร้าน เป็นมอเตอร์ไซค์ก็มีเป็นแบบเพิงข้างทางก็มีครับ โอเคครับ เดี๋ยวเดินทางนะครับ อันนี้เนื้อแบบเนื้อก็ซื้อแบบ หมูมาครับ ก็มีหม่ำมาหนึ่งชิ้นครับ แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนแหนมครับเขาเรียกว่าส้มนะ ภาษาอีสานเรียกว่าส้ม ส้มเนื้อนะครับ เนื้อวัวนะ ก็จะกินนะครับ คือไม่ได้กินเยอะนะฮะ เพราะว่าโอ้โหบางช่องโอ้โหที่เขาทำแบบ กินโชว์อ่ะ กินได้ยังไงนะ กินเยอะจริงๆนะ ไม่อ้วนด้วยนะครับ แต่นี่คือผมก็พาไปชิมเฉยๆนะฮะ ร้านริมทางครับ นะครับ เดี๋ยวเริ่มกินแล้วนะครับ ก็เป็นอาหารริมทางนะ ริมถนนเลยนะ บางร้านก็เป็นมอเตอร์ไซค์มานะครับ บางร้านก็เป็นเพิงอยู่นะครับ อันนี้หมูครับ หมู พวงละสิบบาทนะ หมู อันนี้เป็นแบบเนื้อ โทษโทษล่วงเลย นี่เนื้อครับ นี่แบบเนื้อพวงละสิบบาทเหมือนกัน แล้วก็มี นี่ครับเขาเรียกว่าส้ม ส้มงัว ส้มงัว เนื้อวัวครับ นี่ก็เป็นหม่ำครับ นะ ลองชิมครับ เริ่มด้วยหมูกันครับ อืม ห่อเล็กครับ ห่อละห้าบาทเอง อร่อยครับ อร่อย อืม แป๊บเดียวจะหมดห่อแล้ว ห่อมันเล็กมาก ห้าบาท เดี๋ยวลองหม่ำครับ นี่หม่ำเนื้อครับ สี่สิบบาทนะ ชิ้นไม่ใหญ่เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าที่ แบบขึ้นชื่อนะ อยู่ที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น นะ เดี๋ยวมาลองชิมดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อืม ก็ไม่เลวนะ ไม่เลว เพราะว่าราคาไม่ถูกอ่ะ ปกติถ้าเกิดว่ามันไม่ มัน มันไม่ใช่เนื้อล้วนอ่ะ มันยี่สิบบาทเงี้ย ยี่สิบห้าบาทเงี้ย แต่ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ แต่นี้สี่สิบบาทใช้ได้ เดี๋ยวผมกินแบบเนื้อบ้างนะครับ เนื้อพวงครับ สงสัยข้าวเหนียวจะไม่พอแล้ว ซื้อกลับมาเยอะไปหน่อย ใช้ได้ครับ เนื้ออร่อยครับ บางช่องเขากินแบบเขากินโชว์กันนะ โอ้โห กินแบบ เยอะมากอะเนาะ สุดยอดเลยอะ ผมชอบดูช่องดมข้าวอะ โอ้โห ตัวไม่ใหญ่นะ ไม่ได้อ้วนเลย แต่กินเยอะ กินเก่งมาก ใช้ได้ครับ อร่อย ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสเรื่องเกี่ยวกับ ร้านข้างทางอะไรอ่ะ ผมว่ามันอร่อยอ่ะ นะ ใช้ได้เลยนะ สะดวกด้วย ไม่แพงด้วย เดี๋ยวผมจะลองกินแบบเนี้ย ส้มหมูดู นี่จะเป็นแบบแหนมอ่ะ แต่อันนี้แบบอีสานทำนะฮะ ห่อด้วยใบตอง ห่อด้วยใบตองอย่างเงี้ยครับ หุ้ยใหญ่อยู่นะ ได้เยอะอยู่นะครับ เนี่ย เป็นแบบเนี้ย เรียกว่าส้ม ส้มวัว ส้มวัว มันเหมือนแหนมอะครับ กินดิบได้นะเนื้อวัว สุดยอดเลยครับ อืม หม่ำ ในฐานะคนอีสานนะครับ ถูกปาก ใช้ได้ ไม่ผิดหวังครับ หมดเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบบาท นี่หม่ำครับหม่ำเนื้อ อืม เหมือนจะอิ่มนะฮะ ยอมรับจริงๆนะคนที่แบบกินโชว์แล้วกินเยอะๆทำยังไงนะ อืม นะก็ลองไป เกิดผ่านนะแวะซื้อนะถ้าเกิดว่าใครเดินทางจากกรุงเทพอะแล้วเข้าภาคอีสานอะ จะอยู่ที่อำเภอบางน้อยเรียงถนนริมถนนเรียงเต็มเลยนะตลอดทางเลย แถวๆปั๊มน้ำมันเยอะๆครับ ใช้ได้อยู่นะ โอเคครับวันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้นะฮะเพราะว่าเหมือนจะกินไม่ไหวแล้ว ดูช่องที่เขากินเยอะๆเขากินจุเขากินยังไงนะอยากไปฝึกเหมือนกันไม่ไหวนะโอเคครับก็ไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับบนช่อง YouTube LoveThaiVariety ครับสวัสดีครับ ต่อแล้วครับ ถือว่ารสชาติผ่านนะนะครับผมคนอีสานนะครับติดใจครับใช้ได้ครับ